เผลอ
ทีเบอร์จังหวะนี้โอ้ยแพงตรงแพงตรงแพง
เฮ้ยกาก้า
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋า X FIFA อะไรสี่นะครับวันนี้ก็อยู่กับน้องเจเจมือทอง
ใช่ครับ
เป็นไงช่วงนี้ลิเวอร์พูล
เฮ้ย top four top four top four
<laughs> วันนี้ลิเวอร์พูล top four ก็เลยจัดไปเลยหมื่นหนึ่งโอเคเราแลกกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
แลกคูณสองเลย
คุณได้แค่หกสิบเหรียญ
อ๋อเหรอ
ได้เกินมาแค่หกสิบเหรียญแต่ว่ากิจกรรมนี้ต้องบอกกันว่าพี่เต๋านี่ หมื่นหนึ่งนี่ใช้ได้นะได้ได้เยอะอยู่
ได้ของดีอะครับ
ของดีตัวดีๆเลยเต็มเลยเต็มเลย
แลกสูงสุดเลย
สูงสุดไปเลยหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยได้ได้ไอคอนมา
นี่หนึ่งอัน
ใช่ครับแล้วก็ลุ้นบวกแปด
ก็อันเนี้ย พี่เต๋าได้บวกแปดนะครับ
ไม่
โอเค
พี่ได้อะไรไม่รู้รูปรูปแบบที่เท่าไหร่
หนึ่งก่อนเดี๋ยว ที่หนึ่งก่อนแล้วกัน
เอ้ยเอาแบบที่หนึ่งอ่ะโอเคทีสิบใช่ไหม
สลับสลับ นี
โอ่เค สีม่วงเข้ม
ใบหนึ่งออกเข้าใหม่
อ่ะ
ถ้าร้อยหนึ่งไม่ได้ก็เศร้า
อ่ะ ถ้าร้อยหนึ่งไม่ได้ก็จบเลย
ฮึบนี่ไงสีม่วง เอ้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย อดเลย
ไม่เป็นไรโอเค
ขาดใบเดียว
มันรอให้เราเติมนี่แหละ
เราได้มาสองใบใช่ไอคอน หนึ่งร้อยสองใบ รับเงินเลยนะ ปึ๊บ ห้าหมื่น แต่ยังรับไม่หมด
โอเค
ยังรับไม่หมด
เมื่อกี้มีเท่าไหร่นะครับห้าหมื่นหกอ่ะมาดูกันครับว่าได้เท่าไหร่ห้าหมื่นหกนะครับ
ห้าหมื่นหก
เท่าไหร่ละห้าหมื่นหกได้มาเอ้ยโอเค
ได้มาหมื่น
โอเคหมื่นสามได้หมื่นสามโอเคอยู่นะโอเคอยู่นะเอาดับเลยดับร้อยบวกสี่นั่นน่ะ
หมื่นสาม
นี่ดับร้อยบวกสี่
นี่ ไม่ต้องคัด
ไม่ต้องคัดแล้วไปเลยสี่ใบไปเลยเอ้ยมีแค่สามใบเหรอ
ไปเลย เดี๋ยว
เอาสามใบไปเลยเจ
ปาร์คจีซุงมา
ปาร์คต้องออกละปาร์คต้องออกละ
มิวเนอร์นะมิวเนอร์
จังหวะนี้
เฮ้
จังหวะนี้พาร์คหรือเปล่า ไม่ใช่ครับจาไมก้าด้วยใครวะ มอร์แกนแต่
มอร์แกน
stat ดีร้อยห้าอีกตัวนึงล่ะ
เฮ้ย ได้อยู่
นี่ไง
ซูเล่
ดิงวอเตอร์โอ้โห มาบวกสามไปเลย เราเน้นเน้นปี up ไปเลยนะครับวันนี้
ติง
อันซุงอันซุง
อันซู
อันซุงมาแล้ว
บิ๊กแบง
เฮ้ย เออคริสเตียนฟุก
เลสเตอร์
เลสเตอร์แชมป์เอฟ
เลสเตอร์
เอ ครับ ไปต่อครับมา
นี่คนนี้โหม่งเข้าอ่ะโหม่งอลิซอน
อาริซอนอ๋อมงเข้าใช่ไหมเออ
โหม่งเข้าอ่ะ ที่โหม่ง
แหมอ่าคนตัดตัดช็อตมงเข้ามาใส่ในนี้หน่อย อ่ะเป็นเป็นเป็นมีมหน่อยอ่ะบวกสี่ไหมบวกสี่
<laughs> บวกสี่
นี่ไงบวกสี่เนี่ยสองถึงสี่ สิบเก้าใบ
กดไปเลย กดเลย
stat เก้าสิบหกบวกมันต้องมีตัวดีๆนั่นแหละแบมบี้ขอบคุณอีกห้าสิบดวงนะครับคลิปนี้ต้องไม่เกลือถูกต้องครับผม ดาบร้อยผมสุ่มได้พักจริงป่ะ เกินไป
ลินเดเลิฟ
เดี๋ยวขายไม่ออกกันลีนเลิฟตอนนี้
เต็มเลยเหรอ
เต็มเต็มครับเต็มบอกเลยว่าเต็ม มันแพงไงแต่ว่า stat มันน้อยลินเดเลิฟตัวนี้ บี โอ อี ครับข้ามไปเลยฮะ
ลูเบนเดีย
โอ้โห อะไรตีบวกทั้งนั้น
<laughs>
เอาบวกห้าบวกห้านี้เออบวกห้านี้หน่อย
นี่
เจได้ใคร เจได้ใครครับ
เออแมนซิตี้แล้วนะครับใครก็ได้
เอาแมนซิตี้
<laughs>
จะเอามาขายใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แมนซิตี้
โอเคครับมา
โอ้โห เอ็ม ซี รุดวันดิสไม่ใช่
ใครอ่ะ มาเทวุฒเหรอ
มาเทอุส
โอ้
อู
โอ้
้ เปิดของดี
อันนี้คือของดีเลยนะ
หกหกเก้าสิบหกอันน่ะ
ของดีเลยนะเนี่ยอันนี้เก้าสิบหกบวกบวกห้า แปดพัน เอ็ม อ่ะเอาแล้วเอาแล้ว
ดวงกำลังมาละ
บวกเจ็ดไปเลย
นี่บวกหกเนี่ย
อ่ะบวกหกบวกหกอ่ะบวกหก
ฮึบ
ใจร้อนอยากจะบวกเจ็ดแล้ว
<laughs>
อ่ะ ไปบวกหก เอ็ม ซี มา
นี่ต้องกดที่ เอ็ม ซี แล้วก็กดที่บวกหก
โรนัลโดเลย อ่ะ
ลากมาชนกันปึ๊บแล้วกด
ไป เอาสักที เอาสักที
<laughs> เปิดแล้วนี่ FIFA Live สี่นะ
ฟีฟ่าไลสี่ใช่ไหมสูตรเฮียแฮกเมื่อคืนนี้
เอ้ยเป็นไง
เอ็ม ซี ครับเบอร์สี่
โซเลส
สเปนครับใครเอ่ย ซี เอ็ม
มาต้า โอ้โหเฮ้ยได้อยู่
เชสฟาเบกัสโอเคนะ ร้อยเจ็ด หกพัน เอ็มนะ
หกพัน
ถือว่าไม่แย่ไม่แย่
บวกหก
ไม่ เอ็ม ซีปี
ไม่เป็นไร
stat ร้อยเจ็ดขึ้นนี่ถือว่าของดี
ของดี
อ่าห้าถึงเจ็ดหมดเลย
อ๋อ อันนี้เลยกันเพราะว่าอันนี้มันลุ้น วี ที อาร์ เอ็ม ซี อ่ะ
โอเคได้ครับได้ครับมาคนละใบไหมล่ะคนละใบไหมอ่ะ
อันนี้ลุ้นหลายอัน คนละใบ ให้ให้ก่อน
พี่ก่อนเลยนะ
ใช่มีกดผิดสองใบ
เอ้เอ
<laughs> อุ้ยอุ้ยตัวดี
้ มา วีทีอาร์
วี ทีอาร์
เบอร์สี่เดี๋ยวดาวิดลุยไม่ใช่
ดาวิดลุยไม่ใช่
ใครวะ
หัวจุกจุก
โอ้โห
โอ้โห
อย่างกากเลย
ไม่เป็นไร
อย่างกากเลย
ไม่เป็นไรกดไปละบวกเจ็ดมา ปี เอ็ม ซี บวกเจ็ด นี่เป็นไงบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดเนมาร์ไม่ใช่ของใครไม่รู้
<laughs> ใครไม่รู้ครับ
นี่บวกเจ็ด
โอ้ยมาริเตาโอเค
มิลิเตา
เฮ้ยเจมาว่ะวันนี้เจมาว่ะ เจมาว่ะ
มิลิเตา
ไอ้บวกห้าบวกห้าเก้าสิบนี่เก้าสิบแปดบวกี่เก้าสิบแปดบวก
น ของดี
โอ้โหเจเปิดแต่ละตัวนี่ได้แต่ตัวละแบบเจ็ดแปดพัน เอ็ม นะครับวันนี้
ไม่ขอขอไปดีๆที่พวกไอคอนบวกแปดอะไรอย่างงี้ด้วยขอให้มันได้บวกแปด
อ่ะ อะไรบวกแปด
ไอที่มันบวกหกถึงบวกแปดอ่ะอ่า
อ่าโอเค ขอให้ได้บวกแปดใช่ไหม
ใช่
โอเคครับมา
ฮึบนี่อ่ะ
สูตรไหนเนี่ยสูตรไหนครับตอนนี้
สุดป้ายฟ้าฟุตบอล
มาขาวๆมา
นี่ นี่มา
เอ็มซี
นี่มา
ใคร
นี่นี่ไม่ใช่
ดาลัสโอ้ยก็ยัง
โอ้โหบวกห้า ไม่เป็นไรได้อยู่
แย่กว่าการ์ดเก้าสิบหกนะ
แย่เลย เออแย่กว่าเก้าหกเก้าหกได้มาทิอุส
เออลุ้นมาลุ้นให้หมดลุ้นให้หมดลุ้นปีอัพให้หมด
นี่กดเลย ยังยังฮึบ
มา
นี่อ๋อ บี โอ อี เลย ข้ามไป
ไป
นี่สองพัน
โอเค
บานาโดซิวา
วันนี้เราลุ้นไอคอนสามใบนะ
หนึ่งสองสาม
รัวๆอ่ะลุ้นบวกเจ็ดบวกปีปีฮอตปีฮอตอ่ะเกะกะเอาออกไป
นี่เกะกะ เฮ้ยเพิ่งมีบวกเจ็ด เอ็ม ซี อยู่อ่ะอีกอัน
ไหน
บวกเจ็ด หรือว่าฮอต
เอาฮอตก่อนฮอตก่อนปีฮอตมันไม่เท่าไหร่
อ๋อ มีสามใบ
สามใบไปเลย
สามใบเลยเหรอ
สามใบเลย
ขอป้ายฟ้าแล้วกันขอป้ายฟ้าแล้วกัน
มันต้องดีที่สุด ขอปีฮอตนะปีฮอต
ปีฮอตปีฮอต
เพราะนี่บวกเจ็ดปีฮอตก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่อ่ะพี่ว่าถ้าไม่ใช่แบบ
กุลิดโด
เออประมาณนั้น ไป
เฮ้ย ไปเลย อึบ
อ่ามา
ต้องค้างค้างนิดนึง
มาครับ ฮอตมา
นี่ไงยูเซบิโอ
เข้มเข้มเบอร์สิบเฮ้ย กูรีบปะเนี่ย
เซดอฟเซดอฟแต่มันบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดโอ้โหบวกห้าโอ้โห
โอ้โหอะไรวะ
โอ้โห ไม่เป็นไร
โอ้โห
เราไปเอา ดีดีไอคอนดีกว่า
ถือว่ามันเกลือ
ใช่
เราไปบวกเจ็ดเลยไหมบวกเจ็ดต่อไหม
บวกเจ็ด บวกเจ็ด เอ็ม ซี
เออนี่แหละใบเดียวไปเลย
นี่
เอ็มซี
เอ็มซี บีที อาร์
เน็ตเบ็ดมา โดมา โรนัลโดอ้วนมา
โดอ้วนบวกเจ็ดเนี่ย ค่อย กดไปเลยดีกว่า
นิสเตอรอยมา
ขอบวกเจ็ด
รุดฟานนิสเตอรอยมา
บวกเจ็ดอุ้ย
เอ้ย เอ็ม ซี มา
เบอร์แปดอ๋อโอ้โห
โอ้ใครวะสูงสูงอย่างนี้
บวกห้าเกต้า <laughs> เห็นทีมชาติยังไม่รู้เลย
โอเกต้าลิเวอร์พูลเอาไปลุ้นบวกห้ากันดีกว่าครับ
เอ้ยผิดผิดครับ
บวกห้าดับร้อยมาดับร้อยเปิดเลย
มีสี่ชิ้นคนละสองชิ้น
อ่ะคนละสองชิ้นได้ได้
เดี๋ยวเปิดก่อนนะได้เปรียบ
เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ
นี่เปิดก่อนได้เปรียบ ปะ
มาครับ สตาร์ทสีแดงสามสิบสี่
ยอมแพ้ละใครนะโปรตุเกส
โปรตุเกส แบ็คขวาใครฮะ
โอ้โห
โอ้ยโอเคอยู่
เฮ้ยได้อยู่สองพันเอง
สองพัน เอ็ม โอเคอยู่พี่เต๋านะ
อ่ะ สลับสลับกัน
ไปเลยไม่ต้องรอ
เฮ้ย มิลเนอร์
พาร์คมาพาร์คมา
พาร์คอุ้ยใช่เลยเนี่ย
โอ้ไม่ใช่ ตัวเดิมเลย
<laughs> ซี บี ใช่ โอ้โห
มาคาโน่ใครวะ
เฮ้ย สองพัน
หน้าเหมือนกับตันอเมริกาเลย
<laughs> แค่แค่ขี้โมงนะ
มาครับต่อครับสีขาวเบอร์สิบเก้า ฮอลแลนด์
ตัดเป็นคอ
ใครวะเนี่ย โลคาเดีย
โอ้ยดีขึ้นไงสามพันนะครับ
ตัวนี้ต้องหมื่นขึ้นแล้วล่ะตัวนี้ต้องหมื่นขึ้นแล้วล่ะ
นี่นี่นี่
โซชามา
โซชา
โอเล่มาโอเล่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  เอ้ยเบอร์สี่
โอ้
ชิชาริโต้เหรอ
วิ
โอ้โหกากสุดเลยแต่แพงอยู่
โอ้โห หัวทรงผมเท่อะ
เออไอถั่ว
<laughs> ไปวิ่งเร็วอะ
แต่มันก็นะอ่ะบวกสามมาบวกสาม
บวกสามท็อปห้าสิบห้าใบ
ห้าใบ พี่เปิดห้าใบไปเลย
จริงเหรอ
พี่ห้าใบเลยมันต้องได้ดีที่สุดละห้าใบดีที่สุดในเนี้ย
ป้ายฟ้ากัน
อ่ามาได้ได้
ปาร์คแค่ถ้าปาร์ค
ทำไมมันออกยากจังวะทำไมคนอื่นมันได้ง่ายจังวะ
ปาร์คบวกหนึ่งนี่ก็หมื่นกว่า
เออ
เอ็ม แล้วนะ
ใช่
ก็ต้องรีบขายตอนนี้
ขายคนขายเต็มเลย
เราต้องเลื่อนมาประมาณนี้
โอเค
แล้วกดเลย
มา
หลอกว่าแบบไม่มีปาร์ค
ปาร์คนี่เบอร์อะไรนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันนี่ปาร์ค
เบอร์เจ็ด
เฮ้ยโอ
โอ้โห้
ย
ลาสั้น
โอ้โห
หลอกมันหลอกมันหลอก
หลอกมันหลอกครับมันหลอกมันหลอก
มันเป็นเบอร์เจ็ดเหมือนกันไง
โอ้โห
โอ้โห นิดเดียว
ไม่เป็นไร <laughs>
ปลอบใจตัวเอง
ปลอบใจด้วย
มาบวกห้าดับสามสิบบวกห้าดับสามสิบอันนี้ต้องคัดหน่อยนะ
นี่คัดเลย ครบละ โอ้โหรอรอ
มา มา
กำลังทำพิธีกับปาร์คอยู่
โอเค
ป้ายฟีฟ่า
เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปส่งมาให้
เกมมันจะ
ถ่ายรูปส่งมาให้ จี เอ็ม ก่อน บอกว่าของดีๆต้องมา ใช่ไหม จะยกมือไหว้จะยกมือไหว้ถ้ายกมือไหว้
<laughs> ขอตัวดีๆใช่ไหม
<laughs> ขอตัวดีๆขอตัวดีๆมาพร้อม
อ๋อ
ผมส่งภาพนี้ไปให้กาลีน่าแล้ว
อ่า
มันต้องได้
ไม่ต้องรอต้องรอป้ายฟ้าแป๊บหนึ่งเพราะว่ากาดิน่ากำลังเซตอยู่ว่าจะเอาปาร์คมาให้
โอเค โอเคครับได้ครับ พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ
<laughs> แป๊บนึงครับ ถ้ามานี่ใช่เลย
อ่ะ
ไป
ไอ้
ไปเตรียม
พักเบอร์เจ็ด โอ้
โอ้
ยเบอร์สี่
กองหลังมาเซโลเอ้ยไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ดันเต้
เดนเต้
โอ้โห
อย่างกากเลย
ไม่เป็นไร จี เอ็ม เซตไอคอนให้
ข้างบนเลยมาสองใบ
เอากดเผลอกดฮิตเผลอกดก่อน
นั่นน่ะตั้งใจหรือเปล่าตั้งใจหรือเปล่า
ไม่ โอ้ยปีนี้เราบวกแปดใครวะเนี่ย
เอ ซี แอล เหรอเนี่ย เอ็น จี เหรอ
โอ้
โอทีดับเบิลยู
เศร้า ไปเลยไหม
ไปเลย
ไปเลยไม่ต้องรีรออะ
ไปเลยเขาการีน่ายำเกรงครับเรียกเขาว่าเต่ามือทองโอ้โห โอ ทีดับเบิลยู
เฮ้โอ้โห
อีกแล้ว
เฮ้ยโชว์หรอก
กองหน้า เอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโจลินตัน
ตกใจ เฮ้ย ตกใจ
ตัวโหดเลยตัวโหดเลยตัวเนี้ย
จริงเหรอ
โจลินตัน ขายได้อยู่โอเคถือว่าไม่แย่ถือว่ายังได้บวกแปดมามีดาวห้าสิบอยู่มีดาวห้าสิบอยู่
ต้องคัดไหม
ไม่ต้องคัดแล้วคัดไปก็ไม่ได้ตัวอะไรขึ้นมาเลย
รอรอก่อนรอแป๊บหนึ่ง
อ่ะรอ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 
รอแบบใจเย็นๆ จีเอ็ม
รอครับ
จี เอ็ม กำลังรออยู่
เดี๋ยวจะมีลุ้นบวกแปดอีกใบหนึ่งแล้วก็
ไอคอนสามใบ
ไอคอนสามใบนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักคืออะไรครับพี่เจ
มาร์ค
มาร์คหน้า เอช วาย แอล
นั่นแหละครับนั่นแหละกดเลยนั่นเลยมาละพร้อมกับมาร์ค
โอเค มา มาร์คหน้า เอช วาย แอล ตรงนี้นะ
ตรงนี้ตรงนี้
โอเค
นี่
วิ่งมาแล้วครับโอ้โหตัวเดิม เดนเต้
เฮ้ย ไม่ใช่คนใหม่ นี
ลูคัสมูล่าโอเคอยู่
่โอ้โห หกพันหกพัน
ขายออกหรือเปล่า ขายออกหรือเปล่า
ต้องต้องรีบขายต้องรีบขายนี่นี่นี่
อ่า อยากได้ปีอะไรครับ
รอบที่แล้ว แมนซิตี้ครับ
พี่อยากได้ให้ได้ เอ็ม ซี นะ
เออเออได้ได้ได้
ใช่ ได้เลย
ปึ๊บของดีบล็อกแปด
มา มา เออ เฮ้ย ยู ซี แอล ปารีสครับอิตาลี
ยูเนติดไม่ใช่บล็อกไปไหมโอ้
โอ้ ถ้าบวกแปดนี่โหดเลยนะ
อะไรวะ หนึ่งเกลือเลย เหลือไอคอนละ
มาไอคอน
เอานี่ก่อนแล้วกัน
ธรรมดาก่อนเดี๋ยวพี่เปิดให้ธรรมดาเพราะพี่พี่เขาเรียกว่าพี่ถูกกับอ่าธรรมดา
ได้ ต้องรอ
โอเค ทีเผลอครับทีเผลอทีเผลอ
อ่าที่เผลอ
ทีเผลอจังหวะนี้โอ้ยแพงตรงแพงตรงแพง
เฮ้ยกาก้า จอห์นเบสจอห์นเบสจอห์นเบสเลยสามหมื่น
ตอนเบส ตอนเบส
จอห์นเบสจอห์นเบส
บอกแล้วพี่ถูกโฉลกกับเอ้ยพี่พี่แฮกก็ได้ตัวนี้ จอร์จเบส
พี่ก็ได้พี่เต๋า
พี่แฮกเมื่อเมื่อวานนี้พี่ stream กับพี่แฮกพี่ก็ได้ตัวนี้ได้จอร์จเบสมาแล้วสองใบนี้
อ๋อ
มีสิทธิ์ได้ตอเลสนะ ตอเลส stat เท่าไหร่
ได้ได้ตอนเลส stat ร้อยร้อยร้อย
ร้อย
ร้อยเจ็ดร้อยแปด
ร้อยเจ็ดร้อยแปดประมาณนี้
นี่ค้างหลอกหลอกหลอกว่าจะเปิดแต่ว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
ปึ๊บนี่
กดไปแล้ว
กดฟีฟ่าหนึ่งที
อ่ะมีกดตามไปด้วย
โอ้โห
โอ้ยส่งไม่เก่งเลยว่ะ
อินซากิแกโอ้มันเปิดได้สามรอบนะมานี่สามรอบได้สามรอบแล้วอินซากิ
เหรอ มามา มา stream ได้สามรอบแล้วเหรอ
ใช่โอ้โหอินซากิ
ก็อย่าลืมนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์หลักด้วยนะครับ เอช วาย แอล Collagen Mask นะครับผมหรือว่า Mask เต๋าก็หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Shopee Lazada ทุกช่องทางหรือว่ามาซื้อในเพจก็ได้นะครับผม แล้วก็วันนี้ นะครับจะปิดท้ายไปด้วยใบนี้ เดี๋ยวให้พี่เจปิดเลย
ถ้าถ้ากดเลยกลัวกลัวได้ตัวกากว่ะ
อ่า <laughs> กลัว
เอ๊บนี่ไปเลย
ส่งดาวมาครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้
สิบเจ็ด
คือ
เว้ยเทเซเก้มันหลอกเราเลยสองรอบรอบที่แล้วได้เทเซเก้อะ เฮ้ยเฮ้ยโดนหลอกโดนหลอกแล้วแบบคิดว่าอองเลียหลอกเลยไม่ใช่ละได้ตัวนี้เบอร์สิบเจ็ด
โอ้โห
โอ้
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เรายังได้จอร์จเบสปลอบใจ
จอร์ดเบสมาละ
ก็จะลาไปด้วยแบบเท่ๆไม่ทันละ
ใช่โอ้โห
อ่ะลาไปด้วยจอร์จเบสแล้วกันครับผมสำหรับวันนี้
ลาด้วยจอร์ดเบส
สวัสดีครับ
เอาเลย เอาเอาเลย
อ่ะ
กดอ่ะ อุ้ย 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 ติด ติดอ่ะ
สุดจัด
เอ้ย
สุดจัด
ฟานได้